ครับสวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ อ่าบ่ายวันนี้นะครับพาทุกท่านมาดูขบวนรถพิเศษหินนะครับ ขบวนที่ สองเจ็ดศูนย์หก ปราณบุรีวิหารแดงนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะทำขบวนนะครับผ่านจุดตัด วัดเสมียนนารีนะครับ อ่ามาดูน้องเหลืองกันนะ รถจักรของบริษัทอิตาเลียนไทยหมายเลข เจ็ดศูนย์สองศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าตอนนี้เครื่องกั้นก็กำลังลงนะ ขบวนรถนะครับก็กำลังจอดรอเครื่องกั้นลงนะ นานๆนะครับเราจะได้เจอกับ รถจักรคันนี้นะ เครื่องกั้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเราจะมาดูขบวนรถกันนะ มาแล้วครับ ครับขบวนรถก็กำลังผ่านเครื่องกั้นนะ นิ่มๆเลยนะครับ โอ้โห สวย